สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับผม ก็ครับกลับมาที่ Another Eden กันเลยครั้งหนึ่งครับผม ความเดือนตอนตอนที่แล้วเนาะก็คือ ไอ ไอ้นั่นมันทิ้งปริศนาไว้อีกแล้ว แล้วเรา ในที่สุดครับ จากทั้งสามเรื่องมาทั้งสามตอนเนาะ เออ ใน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  chapter แรกอะนะ ผมเพิ่งมารู้ตัวเองว่านี่มันเป็นผมเพิ่งจบ chapter แรกครับ <laughs> ครับ นี่คือ chapter ที่สองแล้วแล้วจากที่นี่จากที่ดูมาน่าจะมีสาม chapter เนาะเออก็คือหลังจากจบ chapter เป็นแรกไปครับ พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะอืมหลังจากจบสาม เรื่องของ chapter แรกไป ก็เราก็กลับมาตรงนี้ครับผม โดยทั้งสาม เรื่องของ chapter ที่หนึ่งนั้น ไอโอดิซี่มันทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าเกิดอยากรู้มากกว่านี้ ก็มาที่นี่และแล้วครับ ก็มาถึงตรงนี้ไปลุยกันเลยด้วย <laughs> ผมตกใจมากนะตอนที่ผมเข้ามาตอนแรกอะ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่เพิ่ง chapter นี่เพิ่ง chapter สองเองเหรอ เออโอดิโซโอ้โอ้ไม่ใช่ชื่อโอดิซี่นะชื่อโอดิโซ มาอยู่อะ อ้าว อ๋อ จริงๆไอเอลโดคนนั้นน่าจะบอกเราได้นะโถเอ้ย อืม ยังไงเถอะอุ้ย พอมาดูอย่างนี้แล้วมันเหมือนเหมือนกันอยู่นะ อืม แต่ผมยังงงๆอยู่เหมือนกันว่า พอเอลโดผมดำตรงเนี้ย พอแก่ตัวแล้วไปเป็นผมทองได้ยังไงวะ คือถ้าเกิดย้อมผมอะหนวดมันต้อง มันย้อมหนวดด้วยเหรอ คือปกติแล้วอะ คนเราจะไม่ย้อมหนวดกันใช่ไหม แล้วหนวดอะมันก็จะเป็นสีตามธรรมชาติของสีที่ตัวเองเกิดมา แล้วผมก็ออกนอกเรื่อง <laughs> เอ้ยเปิด เปิดฉากมาปุ๊บก็ออกนอกเรื่องก่อนเลยครับ ก็นั่นแหละกลับมาตรงนี้ดีกว่า เออ ลืมลืมเรื่องเรื่องสีผมสีหนวดไปแล้วกันนะ <laughs> อือฮึ Who was uh, talking and take a nap before? What's wrong? Uh-huh. Uh-huh. It's you well um someone. Uh-huh. The owner of the travel log that was left behind. ก็คือนั่นแหละ สรุปคือบอกกำลังบอกว่าเราตามหาโอดิโซอยู่ครับ อืม อ้าว ไม่ไม่รู้จักว่ะ อ่าฮะ ไม่รู้ คือไม่มีใครรู้ว่ามันมาหรือเปล่า อืม โอดิโซเหรอ เป็นไปไม่ได้ ขอบใจนะไอ้บ้า เอ้ย ทิ้ง ทิ้งท้ายเอาไว้ อืม อ้าวเดี๋ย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 วจบแล้วเหรอ เฮ้ย อ้าว อ้าว คือ อ้าว จบ chapter สองแล้ว ณ จุดจุดนี้จะจบ chapter สองอ้าว ก็เข้าเข้าใจได้อยู่หรอก chapter แรกโคตรนานเลย เออ ไม่อยู่อ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย แหวน แหวน เดี๋ยวก่อน แหวนเหรอ เอลโดได้แหวนมาตอนไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เอา ทุกคน มานี่หมดเลย เออ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่มัน เออ ฉันอยู่ไหนกันน้อ อะไรกันล่ะเนี่ย เออ สรุปคือทุกคนงงหัวแตกกันหมดเลยครับ ตรงนี้ครับผม อ่าฮะ ไคลัสเนาะ เออ เดี๋ยวก่อน เออฮะ คือผมกำลังจะบอกว่า คนอเมริกันอ่ะ เขาไม่ได้สะกดคำนี้ว่าไคลัสแล้ว เอ้ย ไม่ได้สะกดคำนี้ว่าไคลัสนะ เออฮะ เดี๋ยวก่อนผมดันลืมชื่อ ดัน ดันลืมชื่อว่าภาษา เอ้ยว่า ว่าอเมริกันเขาเรียกชื่อนี้ว่าอะไร ลืม ก็นั่นแหละ เอาเอาคลาสไปก่อนนะ เดี๋ยวผมถ้าเกิดผมจำได้ เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีหนึ่งอืม เอลโดไว้ เออ ครับผมก็คือสรุปทุกคนกำลังงงๆอยู่ มาโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย อ่าฮะ อืม อันนี้คือเอลโดก็เล่าให้ฟังนะว่าตัวเองมาที่นี่คนเดียวแล้วก็จู่ๆก็แหวนก็เรืองแสง แล้วก็วุบทุกคนก็โผล่หัวมาหมดเลยนะ เออ อือฮึ เอาสรุปคือไอ้แหวนนั่นน่ะเป็นคนนำนำเรามาที่นี่เหรอเนี่ย อืม เป็นพลังที่แปลกมากครับ อือฮึ อ่าฮะ I got it from Odiso อ๋อ Odiso ให้แหวนมา โอ้ ผมก็จำไม่ได้ลืม เออ เออ นอกจาก นอกจาก ที่รู้ว่าเออไอโอดิโซให้แหวนมา ก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแหวนอีกเลยครับ ก็ครับ อืม ตัดอะไรไปได้หลายอย่างเนาะ อือฮะ Link power on อ่าฮะ why we ก็ครับผม น้องเขาบอกว่า เอ้ย จะเป็นพลังของแหวนหรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่ก็ช่างมัน อ่า แต่ปัญหาคือทำไมอะไร ทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ เออ ใช่ ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าฮะ To but in อ่าฮะ does even really heavy อ่าฮะ is lot of new folk here อ่าครับผมก็คือน้องเอ่อน้อง ที่เทล ก็บอกว่าเออเออเออขอขัดจังหวะนิดนึงนะเออคือหน้าใหม่ๆเพียบเลยอ่ะแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าไหมเออเอออือฮึอ่าฮะครับผมคือทุกคนมึนงงหัวแตกมืดแปดด้านกันหมดทุกคนครับอือฮะเออเออเออเนี่ยเราก็จะเราก็จะแนะนำตัวกันเนาะแล้วก็จะแชร์คือเออแล้วก็จะแชร์ความรู้ความเออ <coughs> ข้อมูลกันเออแต่จะบอกไปว่าความรู้มันก็ถูกแล้วนี่หว่าเอออะไรของผมวะเนี่ยเอ้ยเออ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 มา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 แชร์ความรู้กันหน่อยครับอืมตืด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 อ่าฮะ I see um merchants suddenly seeking to snap up as much well as possible for himself อ่านี่คือเล่าเรื่องเล่าเรื่องซึ่งกันและกันเนาะเออเออก็ไคลัสก็จะมาอธิบายไม่ใช่เออจะบอกว่ายังไงดีเออเอ้าคือพวกนี้มามาสรุปข้อมูลของแต่ละคนกันใช่ไหมอือฮึอือฮึอ่าอืมอ่าฮะ but you don't quite a crowd to any shop อ่าฮะอือฮึ me a bit odd อ่าฮะ how come the other district and ใช่ อ่า ก็คือ นี่คือ นี่คือเล่าเรื่องของน้องที่ทิวเนาะอ่าก็คือนั่นแหละ ก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่า เอออืมเป็นยังไง พอ พอพวกเราออกมาจากเขต เขต เออมันชื่อเขตอะไรนะ ผมจำชื่อเขตไม่ได้ ซิกมามะ เขตซิกมาน่ะ เออ คือคนนอกเขตซิกมาไม่รู้ ไม่รู้จักพวกเราเลยครับ เออ ตลกมาก I will also be able to travel to difficult uh, different time by using the portal of light นี่ก็คือถามการใช้งานของรูหนอนเนาะเออเอลโดก็บอกน่าจะใช่นะ น่าจะใช่ น่าจะใช้รูหนอนผ่านไปในยุคสมัยต่างๆได้ I see อะฮะ The matter of house um, continue to worry me, but if we have we have need of me, In another time do let me know ครับผมก็คือนี่ก็ยังเป็นห่วงครอบตระกูลของตัวเองอยู่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดพวกเราต้องการความช่วยเหลือก็บอกเขาได้ประมาณนั้น Yeah ฮะ If you need a guide อ่าครับผมเออนั่นแหละ ทุกคนก็คือให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ I'm sure I can help out อ่านั่นแหละ อือฮึครับผม ทุกคนก็ดูนะ ดูสนิทกันเร็วนะ Uh, now certainly อ่ะ well now it certainly is lively here isn't it อ่าโอดิโซคือทุกคนแบบว่าครื้นเครงกันมากเนาะว่าไงโอดิโซโอ้โห I expect you all to be racking your brain อ่าครับผมก็คือนี่ครับผมโอริโซก็รู้อยู่แล้วว่าพวกเราคงจะมา brainstorm กันครับ ว่าเออเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย อืมอ่าฮะนายต้องตอบคำถามมากมายเลยแหละ Unfortunately at this point in time ฮะ I simply refuse to ไอ้บ้าเอ้ยมันบอกว่าตอนเนี้ยนะ ในช่วงเวลาเนี้ยนะ ไม่ตอบ ไม่บอก นี่มันเป็นการเดินทางของนาย After all ฮะนี่เป็นการเดินทางของพวกนายนะ เออ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่บอก It belong to มันเป็นการเดินทางของพวกนายก็คือประมาณว่าไปหาคำตอบเอาเองอะนะ เออ ประมาณว่าขี้เกียจมาเฉลย เดี๋ยวจะไม่สนุกทำนองนั้นครับ อืม Or are you so badly lost your on your way อ่ะฮะอ่ะฮะ ประมาณว่าอย่าบอกนะว่าพวกนายน่ะงั่งถึงขนาดหลงทางจนแบบว่าไปต่อไม่เป็น เออเลยต้องขอ เอ่อคำเอ่อขอคำใบ้อ่า No we reach the bottom of this อ่าฮะ we will reach the bottom of this อ่า this is not on you at all ครับ ตามน้ำมันไปอีก โดนยุนิดหน่อยตามน้ำไปเฉยเลยครับ โอ้ย เป็นผมผมตันหน้ามันแล้วบอก มองมาเดี๋ยวนี้มันเกิดมาอะไรขึ้นวะเออ แต่ก็นั่นแหละนะ ถ้าเกิดไม่ตามน้ำมันไป chapter ที่สามก็จะไม่มีเนาะ อะไรของผมวะเนี่ยกลับมานี่อ่าฮะ you know I will return you all to your world this very moment อ่ะ do you not need that help either ฮะมันบอกมันสามารถส่งทุกคนกลับไปในโลกของตัวเองได้ในตอนนี้เลยนะ เออ อ่า I know all about your predicament คือมันรู้มันมันเหมือนเป็นพระเจ้าเลยครับผมณจุดจุดเนี้ยมันรู้จักพวกเราทุกคน มันรู้ว่ามันจะเกิดมันรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นด้วย ไม่รู้ไม่ใช่มันรู้ว่ามันจะเกิด เอ้ย ก็พูดถูกแล้วนี่หว่ามันรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เออ อะไรจะเกิดขึ้น เออ นั่นแหละ มันรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กับพวกเราในวันข้างหน้าด้วยนะ อืม อืม from your own world and one to another, yes. อ่าฮะ Poor thing, for a short time only I could con connect this place back to your world. อ่าฮะ You are all travel after อ่าฮะ traveler อ่าฮะ นี่ก็คือสรุปเนาะว่าเออพวกนี้ถูกส่งมาสู่โลกนี้เนาะเออ แล้วมันก็บอกว่าตอนเนี้ยนะ ในช่วงเวลาสั้นๆอ่ะมันสามารถเชื่อมต่อกับโลกของพวกนี้ได้ เพราะพวกเราทุกคนก็เป็นเอ่อนักเดินทางนะอ่าเพราะฉะนั้นก็ พวกนายก็ควรที่จะกลับไปสู่โลกของตัวเองอะไรทำนองเนี้ยนะอ่าเข้าใจได้อยู่เข้าใจได้อยู่อือฮะ หลังจากที่กลับไปสู่โลกของนายพวกนายแล้วก็เออเดินทางใช้ชีวิตของพวกนายต่อไปอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ You may have gone wrapped up in some small trouble here and there, but อ่าฮะ what what does that matter? อะไรเนี่ย คือคำพูดคำพูดตรงสองประโยคตรงนี้มันแบบแทบไม่มีอะไรเลยอ่ะอืมก็คือแบบว่าพอถูกส่งกลับไปแล้วหรือทุกคนก็จะเดินทางต่อไปเจอปัญหานู่นนี่นั่น แต่ก็นั่นแหละ อืม มันก็ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปะ If you pre- prefer to chase down that you consider worry อ่า by all means return to อ่าครับผมถ้าเกิดพวกนายแบบว่า ประมาณว่า ประมาณว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน สามารถเปลี่ยน ไม่ใช่ดิ ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดจะให้ผมเข้าใจก็คือ ถ้าเกิดพวกนายน่ะ อยากกลับไปใช้ชีวิตเก่าๆเหมือนพวกเดิมกลับไปใช้ชีวิตเก่าๆแบบเดิม อ่า ก็นั่นน่ะ เห็น เห็นไอ้ลำแสงตรงนั้นไหม เข้าไปตรงนั้นเลย But know that I can only hold the world together for a very short time. อืม think think well อ่ะฮะ Okay. Especially once there is no guarantee that resolve matter in each time will return will return you to your home. Huh.
Surely I can manage to solve everything on by myself, even it will be hard. I have to try. อ่าฮะก็คือครับ ก็คือโอเดโซมันสามารถส่งทุกคนกลับไปได้นะ แล้วต้องพูดยังไงดี มัน เออคือเนี่ย มันสามารถส่งทุกคนไปได้ก็จริง แต่ว่ามันไอประตูเนี่ยมันจะเปิดได้เพียงแค่เวลาสั้นๆเท่านั้น แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจ especially since there is no guarantee that resolving matter in each time will return you to your home อันนี้เพราะเหตุผลบางอย่างผมอ่านแล้วไม่เข้าใจเว้ยคือมันบอกว่า กลับจะช้าจะเร็วไม่มันไม่เท่ากันเหรอ ก็คือเหมือนกับว่าพอเข้าไปแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่กลับไป มันอาจจะไม่กลับไปไอ้นี่เลยเหรอ มันอาจจะไม่กลับไปที่บ้าน เออไม่ใช่โลกของตัวเองทันทีอะไรทำนองนี้เปล่า หรือว่าถูกส่งไปผิดเวลาเหรอ Matter in each time will return you to your home อืม ไม่แน่ใจ แต่เอลโดบอกว่าเออ ถ้าเกิดโอดิโซส่งทุกคนกลับบ้านไป เขาสามารถ เอ่อ แก้ไขปัญหาของเขาได้เองแน่นอน อ่าทำนองนั้น แต่ว่ายากหน่อยนึง แต่ว่าก่อนที่จะพูดออกไปครับ ตาหมวก ตาหมวกก็พูดมาว่า เยลกอนเอลโดราโด อย่าพูดอะไรโง่ๆออกมา อะไรนะ uh you want us to smoke and run ครับผม ไอ้นี่ไอ้หมวกบอกว่าเอ้ย แกกำลังจะบอกให้ฉัน อย่าอย่ากำลังจะบอกให้พวกเราเป็นไอ้พวกขี้ขลาด แล้วก็พูดยังไงดีวะ คือ จะบอกขี้ขลาดได้ไหม ก็คือเป็นพวก ก็น่าจะได้มั้งขี้ขลาดแล้ววิ่งหนี เออเออประมาณนั้นแหละ แล้ววิ่งหนีกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยไอ้นอนนอนวนเออก็คือแบบว่าประมาณว่า โอ้ถึงถึงเวลากลับบ้านแล้ว ไม่ไม่สน เออไม่สนว่าโลกนี้จะเป็นยังไงต่อไป ขอแค่ตัวเองได้กลับบ้านก็พอทำนองเนี้ย เออ ก็คือแบบประมาณว่าเริ่มเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว แล้วพอมีทางลงก็ลงเลย ไม่ปิดไม่ไม่ทำให้ภารกิจที่ตัวเองเริ่มไว้สำเร็จอะไรทำนองนี้อ่าฮะอ่าฮะ and if you can make this call อ่าฮะอ่าฮะโอเค เรียบร้อยครับ อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ I know what uh, done อ่าฮะ ก็คือนะครับผม ก็พวกนี้ก็ไม่ยอมสรุปง่ายๆ ไม่ยอมกลับบ้านครับ จะไปให้ถึงที่สุดครับ อือฮึก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะเนาะถ้าเกิดไม่เป็นอย่างนั้นนี่ chapter ที่สามก็ไม่มีอะเนาะ <laughs> อืม นั่นแหละครับผม อ่า I would prefer to focus on resolving the con concrete is uh issue facing us before anything else อืม ก็นั่นแหละครับผม อืม ทำนองเดียวกันครับ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ in fail to uncover a way home then we will simply reach more เออ search more ครับผมคารัสบอกว่า ถ้าเกิดพวกเราหาทางกลับบ้านไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำก็เพียงแค่ต้องหาต่อไปครับ เออ A way clearly exists อ่าฮะ thus I need only อ่าฮะ ก็คือมันต้องมีทางเสมอ สิ่งที่ต้องทำก็คือหาทางให้เจอ ครับ ทุกคน ได้ยินแล้วนะ ได้ยินแล้วนะครับผม อ่า มันเป็นคำเป็นคำสอนเลยนะ จริง ๆ แล้ว ตรงตรงเนี้ย ที่พูดมา ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ทุกประโยคอะ ที่พวกนี้พูดมาทุกประโยคอะเป็นคำสอนได้หมดเลยนะ ผมดันลืมข้อนี้ไป เออ แต่นั่นแหละครับผม สิ่งที่คารัสพูดมาแบบ อืม ก็คือประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกเสมออะเออ อย่ายอมแพ้ก็พอประมาณนั้น That's art ครับผม เออ น้องเอ้ย อืมฮึ so bend โอ้ so bend it โอ้โห so be it I have no objection อ่ะฮะ returning to Unigan away home อ่ะฮะอืมฮึนั่นแหละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ กลับไปอูนิกันแล้ว อืม อือฮึ อ่าฮะ and do what อือฮึ อ่าฮะ besides I haven't seen nearly นะครับผมก็คือพวกนี้ก็นะ อยาก ก็อยากกลับบ้านก็อยากกลับอะนะแต่แต่อยากเห็นมาก อยากประจนภัยก่อนอะเออ เรียบร้อยครับ ไปแล้ว อือฮึ such a such a wonderful ครับ อือฮึ ก็เป็นคนที่ดีจริงๆครับพวกนี้ครับ อือฮึ อือฮึ I'm sure they will be like ฮะ อ่าฮะ Resolve the destruction in each three era เดี๋ยวก่อน หมายความว่าไง นี่คือไอ้ที่ที่บอกว่าจบนี่คือมันมันคือ จุดเริ่มต้นของบทที่สองเหรอ อ่าฮะ ก็ประมาณว่า แก้ไขปัญหาของทั้งสาม chapter แล้วเดี๋ยวฉันจะมาเจอนายที่เส้นชัย แล้วจะแล้วจะเฉลยทุกสิ่งทุกอย่างให้นายฟังตอนจบประมาณนั้นแหละ ฮะ ไซรัสใช่แล้วอืม พวกอเมริกันเรียกไคลัสว่าไซรัสนะ เออ อ่าฮะ Well, find a way uh, yourself uh, ourselves he said the same exact the same thing เหรอ อันนี้เป็นคำพูดของไคลัสเปล่า ที่บอกว่าเออ เราจะหาทางออกของเราเองน่ะ เออ แล้วอันนี้บอกว่าไอ้หมอนี่พูดเหมือนเดิมเป๊ะ หรือว่าไอ้ไอ้หมอนั่นก็พูดแบบเดียวกันเป๊ะ ไม่รู้ไม่รู้ไอ้คำว่า he นี่หมายถึงใคร น่าจะไม่ใช่ไคลัสหรือคนที่เรา ในกลุ่มเราแล้วแหละ เพราะว่าเขาใช้คำว่า นักประจนภัยแหละพูดแบบนี้หมดเหมือนกันเลยฉันจะหาทางออกของฉันเองเว้ยเออทำนองนั้นแหละ reckless ignorance self เอ่อ centered เรียบร้อย ครับ reckless นี่คือ หุนหันพลันแล่นเนาะ ignorance คือไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อิโหนอิเหน่เป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนเออ self centered คือเป็นพวกเห็นแก่ตัวนะ เอาตัวเองดีไว้ก่อน แล้วก็ self assured นี่คือ มั่นใจในตัวเองสูง เออ ก็คือจริง ๆ แล้วไอ้พวกนี้นี่มันค่อนข้างที่เป็นเป็นข้อดีนะ แต่ของของนักเดินทางแต่พอออกมาจากปากไอ้บ้านี่แล้วมันมันแง่ลบหมดเลยวะ <laughs> They act as though the world exists for them and them alone ฮะ ก็คือ นักเดินทางเนี่ย ทำเหมือนว่าโลกเนี่ยเป็นของมีไว้เพื่อพวกเขาเท่านั้น เออ เฮ้ย พวกเขาจะเรียนรู้เองฮะฮะ The agony of coming to nothing agony of coming to nothing อ๋อ ประมาณว่าออกไปผจญภัยแต่ว่าไม่เจออะไรเลยทำนองนั้นเหรอ แล้วแบบพอเหมือนกับว่าผิดหวังเพราะไม่เจออะไรเลยอ่ะ เออ มันเจ็บปวดสำหรับนักเดินทางทำนองนั้น เออ ก็เข้าใจได้อยู่ อืมอืมครับ นี่คือ chapter สองเนาะ คือ chapter สองเพิ่งเริ่ม หรือมันจบแล้วจริงๆ นี่ครับผม เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ เมื่อกี้บอกว่าอะไรชุด เมื่อกี้บอกว่า choose path A เหรอ ไม่ใช่ นี่มัน path สอง small power ไม่ใช่ อะไรอ่ะ น่าจะบอกประมาณว่าจบ จบ part แรกครับ สิ่งที่ผมจะทำนั้นก็คือเนี่ย ผมจะเข้าตรงนี้ก่อน เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะ เนี่ย จากสามเรื่องที่ที่เราประสบกันมาเนี่ย มีเรื่องที่สามเนี่ยแหละผมสงสัยมากที่สุดเลยนะ <laughs> เออ อีกสองเรื่องนี้ไม่ค่อยสนไม่ค่อยสงสัยสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันมันพูดยังไงดีมันตาม character น่ะ เออ แต่ว่าไอ้เรื่องที่สามเนี่ยมัน off character ยังไงก็ไม่รู้ ผมอยากที่จะมาดูหน่อยว่า เฮ้ย นี่มันยังไงเนี่ย เราอยู่ใน time loop หรือเปล่าวะ เออ หรือว่าไม่ใช่ time loop หรือว่าอยู่ในอยู่ในอะไรกันแน่ โลกอะไรกันแน่ครับ อืม เพราะว่ามันแปลกมากอะที่ว่า คนนอกเขตไม่รู้จักเราเลย เออ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็แบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบดูมันดูแหม่งแม่งอ่ะ เออ แต่ยังไงก็เถอะ กลับมานี่เนาะ เออ ก็นั่นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้นะครับผม เออ แล้วก็ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ